คุณ ยิ่งคุยยิ่งเหงา ถ้าเป็นพี่พี่จะเปลี่ยนชื่อครับเพราะมันดูผิดฮวงจุ้ยนิดนึงนะครับ เอ่อเพลงทุกเพลงเพราะมากๆค่ะไม่ว่าจะเพลงใหม่เพลงเก่าขอบคุณมากครับ
อมตะชื่ออมตะทิศคร พี่คะโกรกผมยังไงไม่ให้เป็นมะเร็งผิวหนังหัวคือ
กูเป็นแล้ว กูเป็นแล้วกูเป็นแล้ว
โอเคค่ะเป็นอะไรมาคะ
เป็นอยู่นะฮะถ้าที่ไม่รู้นี่คือเป็นอยู่ครับผม
ถ้าไม่ว่างเดือนนี้มันเลื่อนได้ไหมครับ
อย่าเปลี่ยนเลย อยากเจอ
พี่เนฟคืนตังหนูยังครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีหน้าร้ายๆได้ใจผมครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตแอดมินนะครับฝากสมัครงานอายุยี่สิบปีขึ้นไป
ไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละให้เบอร์อะไรเดี๋ยวจดขอ
เฮ้ย พี่ๆว่าใครในวงเหมาะกับชื่อเพลงนี้สุดครับ
อ่า
ไม่ต้องถามไม่ต้องคิดเลยครับ
ไม่มีนะเนี่ยนะมีแต่คนหน้าตาดี
ที่มาของเพลงหน้าร้ายๆครับ
สงสัยมานานแล้วว่าทำไมมือกีตาร์ผอมจัง
อ๋อ
นี่น้องใช้ตาดูหรือเปล่าครับ ช่วงนี้เบาหวานแกขึ้น แกกินยาเยอะก็เลยบวมยาบวมยาจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก
แพ้
เมื่อก่อนก็ไม่อ้วนเท่านี้นะครับพอดีแพ้ซีฟู้ด
แพ้ซีฟู้ด
จากน้องกรีวิท
กีวิทอุดมศิลป์ครับผม
อุดมศิลป์นะครับศิลป์สะกดอย่างนี้ฮะ
ไม่รู้ครับผม
อยู่ครับอยู่ สงสัยในตัวผมว่าทำไมพี่เมธีตัวเล็กจังครับสงสัย
ก็เพราะว่าพี่เมธีตัวไม่ใหญ่ เพราะว่าอะไรฮะ
ไม่ได้กินนมฮะคือพันธุกรรมเป็นคนตัวเล็กๆเป็นพวกฮอบบิทเคยดูหนังฮอบบิทไหมฮะเป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ย
จะมีภาคต่อ ต่อจากเชือกพิเศษครับผม
ต้องเอาแหวนเลยฮะเอาแหวนที่แบบเอาแหวนที่แบบที่แบบนี่ไงออนแหวนนี่ไง
แหวนเดอะลิงไง ต้องพักสไปเดอร์แมนมา
ได้ไหมโยงได้นะแหวน
คุณอุวัฒนาสังเลืองครับเขาบอกว่าวงนี้เคยเบื่อหรือรำคาญผมตัวเองบ้างไหมแต่ยังไงก็รักวงนี้มากๆนะคะ
รำคาญผมเหรอ
ก็เป็นคุณเต๋อ
ผมรำคาญผมรำคาญเวลาเล่นสด
แล้วมีลมเป่าลมพัดมาอะไร
คือคือถ้ามันสั้นอยู่ระดับหนึ่งอ่ะเวลาเล่นมันจะเข้าตาแต่ถ้ามันยาวมากมันจะไม่เข้า
ปาก
อ๋อคุณไม่เข้าปาก
แต่ว่ามันได้ภาพครับก็คือเสียงกับภาพผมเอาภาพก่อนครับผมเอาภาพก่อนครับผมครับ
อ่าเบียร์นะฮะหัวใจเต้นช้าลงทำไม ไม่ไปหาหมอแล้วครับ ครับจะไปกับผมไหมครับจะไปไหม
เฮ้ยอันนี้เขาถาม
อ๋อก็ถามไม่เฉย
นี่จะมีเรื่องตลอด
อ๋อก็ก็ดีครับไปไปไปตรวจหัวใจก็ดี
ไปก่อนไปตรวจแล้วไม่เจอ
จริงๆอาการ
ไม่ไม่ไม่เจอโรคเหรอ
ไม่เจอหมอ
คุณก็กวนหมอเนี่ย
น้องวรุณี
ดับเบิลยู เอ วาย เอส ดี
เออทำไมพี่อาร์ตหล่อจังคะโอ้โหให้พี่อาร์ตแถลงไขมันก็คำตอบเดิมมาก็ดูเบ้าหน้าพี่กับเบ้าหน้าเพื่อนๆด้วย
เบ้าหน้าพี่กับเบ้าหน้าพี่ปั๊กพี่ครับ
ชั
ดเจนแค่
สีผิวพี่ก็กระจ่างใสกว่าเยอะ
แทสมาเนียพี่ๆลองแต่งคอสเพย์เล่นสดบ้างไหมครับ ผมว่าดูสดใสดี ถ้าแต่งคอสเพย์เล่นสดจะแต่งเป็นอะไรกันครับผม
กูว่ากูเป็นปิกาจูอะ
มาสีเหลืองเลยครับผมโอ้โหกลางคืน
น่าจะโอเคนะ
เป็นลูฟี่
ลูฟี่โอเค
รูอะไรฟี่ฮะ
รูฟี่
อยากจะแต่งเป็น J-Rock สักครั้ง
J-Rock
ด้านมอ
เออด้านมอ
ด้านมอน่าจะเข้าเคิร์ทโคเบนก็ดีนะ ผมทองแล้ว โกคูร่างซุปเปอร์ไซย่าก็ได้ ก็เซ็ตผมให้มันตั้งเหมือนพี่ปิติวงโลโซนิก
ผมก็คงเป็นชุดนักเรียนนะครับจะเป็นคอสเพย์
เอ๊ะนี่คอสเพย์คอสเพย์อะไรครับเนี่ย
คอสเพย์ให้คนนึงครับคู่กัน
คุณก็เป็น costume
วันเพ็ญสวยจังไม่มีอะไรจะถามค่ะแค่ฝากบอกว่า Love Potato อ่ะก็พี่การต่อสิ
I love you too
โอเค
คุณพลอยมีสมบัติเขาบอกว่า พี่อู๋อ้วนขึ้นปะ
ติดตามทุกเพลงของคุณที่ช่องแฟนมิวสิกผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมและทางเคเบิลทีวีทั่วประเทศ หรือทางออนไลน์ Facebook Instagram YouTube โดยพิมพ์คำว่า Fan Music Official และ Twitter at fanmusic gmm ช่อง Fan Music ทุกเพลงของคุณ